ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะมีการฟาร์มนะครับผมก็คือฟังก์ชัน Fishing นะครับผม และถ้าหากเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอกับฟังก์ชันวางกรงปู auto นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชัน auto ซื้อของด้วยนะครับผม แล้วก็มีฟังก์ชันวาร์ปไปที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีการวาร์ปไปหา เอ็น พี ซี ได้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการแบบว่าประเมินราคานะฮะ ส่วนอันนี้ mix นะครับผม อันนี้จะเป็นการอ่าเดินบนน้ำนะครับผม แล้วก็เป็นการลบหมอกอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการ auto totem นะครับผม ก็คือเปิดออโรราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน Setting นะครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชัน Fishing นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม มันจะมีการคลิกหน้าจอให้เราสองแบบนะครับ ก็คือแบบอันนี้นะฮะสองอันนะ ลองไปกดดูนะครับผม ซึ่งพี่ก็ยังไม่รู้ความแตกต่างนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะลองกด auto check นะครับผม แล้วก็ auto real แล้วก็ auto อันนี้นะฮะ เอาง่ายๆนะครับผม เปิดไปเกือบหมดเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่าโคตรลื่นเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่คลิกจอเร็วมากนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวนะฮะ เอาเป็นว่าครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครที่เอาสคริปต์ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาสคริปต์กันเลยครับผม ไปกันเลย
ขั้นตอนที่หนึ่งให้คุณหาลิงก์ที่คุณต้องการ สมมุติว่านี่คือลิงก์สคริปต์ที่คุณอยากได้ คุณก็แค่ทำการคลิกลิงก์ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้าหน้าเว็บอันนี้ คุณสังเกตว่าตอนนี้มันกำลังดำเนินการตามขั้นตอน คุณแค่รอเวลาให้มันถึงศูนย์วิ เพื่อจะได้กดปุ่มคำว่ากดตรงนี้เพื่อไปต่อ เมื่อคุณกดปุ่มตรงนั้นมันก็จะมาขั้นตอนต่อไป ให้คุณรออีกนิดเดียวประมาณเท่าเดิม เมื่อปุ่มคำว่ากรุณารออีกแป๊บมันหายไป ให้คุณเลื่อนลงมาด้านล่างสุด เพื่อกดปุ่มตรงนี้ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าเว็บที่คุณต้องการ ให้คุณเลื่อนหาคำว่า Copy หลังจากนั้นคุณก็แค่กดเข้าไป แล้วมันจะคัดลอกสคริปต์อัตโนมัติให้เรา จากนั้นก็แค่เข้าเกม แล้ววางสคริปต์ในตัวรัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ทางเราก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า